ค่ะป้าแพรวิถีภูไท channel ค่ะวันนี้นะป้าแพรสิมาหาหน่อไม้ค่ะอุ้ยลืมต้อนรับพี่น้องสุขุสุคนนะคะทั้งเก่าทั้งใหม่ค่ะพี่น้อง วันนี้ป้าแพรจะมาหาหน่อไม้ไผ่บ้านค่ะพี่น้อง หน่อไม้กับหน่อไม้ป้าแพรเองค่ะพี่น้องหาที่แคมสวนยางป้านี่นะคะเดี๋ยวมาลุ้นนะคะพี่น้องว่าละได้บ่ ตามมาเบิ่งเลยค่ะ อาด ตรงนี้ นี่ เพราะว่าเพิ่นคือโหยเนาะลุงเนาะ
แม่นครับ
อันนี้เป็นแม่ไม้ค่ะพี่น้องที่ป้า ตอนแรกป้ามาสั้นๆนึงป้าป้านึกว่าสีไม่ยั่งแล้วค่ะพี่น้องนี่นะ เออยั่งอยู่ค่ะพี่น้องนี่พอได้พอได้หาให้พี่น้องเบิ่งจ้าเดี๋ยวซาซาเบิ่งก่อนเนาะ ว่ามีมองอื่นบ่ อ้านพี่น้องเบิ่งแน่ โอ้ยหน่อไม้ปลาอ่อนแล้วพี่น้องเอ้ยนะ มานอยู่ค่ะมานอยู่ค่ะ ใต้ท้ออันนี้บ่หรือน่ะเลอ ตาก็เห็นท้ออันนี้เนาะ อ๋อท้อแม่เดี๋ยวบ่ลุงเออตานี่นี่นี่ก็ได้อยู่นี่นี่นี่ นี่ค่ะ แม่นี่ก็อ๋ออันนี้น่ะเป็นแม่ไม้หมดค่ะพี่น้อง ไม้ปีกายนี่จ้ะ ออกแล้วบ่ นั่น นี่โตที่ก็ได้อยู่ค่ะพี่น้องนี่ โอ้ ได้อยู่ค่ะได้อยู่ค่ะ อันนี้ยังสั้นอยู่นะลุงเนาะ
แม่นครับ
อืม เพิ่นซุ้มค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่ติดโฮยจ้ะเฮ้ยอันนี้ก็ ตัวนี้ก็คิดว่าแม่นเด้อ แม่นบ่มีแม่ <laughs> มีแม่นจ้ะพี่น้อง ไอ้เดือไผ่เนาะใบไผ่นี่นี่ตัวนี้ก็มีอยู่ด้วยจ้ะนั่นน่ะ ทั้งที่ก็น่าละได้เด้ น่าลุงพุ่นนะ กอน่าก็ได้อยู่อ่ะ นี่ นี่ น้องเคยเห็นอยู่บนโน้นน่ะโอ้ได้ได้หลายหน่ออยู่
หาพี่น้องหา
นั่นอันนี้ก็มีอีกแล้วค่ะแต่ยังสั้นอยู่เนาะ โอ้ย อ้อหลายอยู่ค่ะพี่น้องนี่กำลังผู้ไทยเพิ่นฮ้องมาตาเต้าจ้าแบบนี้น่ะ ที่เพิ่นมีทางยาวก็โดนฮ้องตาเต้าจ้ะ โอ้ยนี่หนังละหนังละลุงเบิ่งแน่
<chuckles>
โอ้ยนี่ นี่เพิ่นออดตะหึงแล้วจ้ะพี่น้องนี่นะเบิ่งแน่หนังจะจกอยู่นะ นี่ หนังจะจกอยู่จ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกิมซุงเนาะลุงเนาะ
แม่นครับ
ไม่อยากสับแล้วค่ะ อันนี้ก็ หนูก็ดำเบ้าบ่า เบิ่งเด้อ โนก็เป็นลักษณะ ปลายงอ อืม โนดำเบาพี่น้องโอ้ยซับมีจะคักปะเลย คนซับก็เห็นมันอยู่ดีปานเลยจ้ะ เขียนไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่อือหือ ไหลไฟย้อยค่ะ ได้มาแล้วค่ะ โอ้ยสวยๆบางนี้พี่น้องเอ้ย นี่ สวยมากเลยค่ะ ไว้ก่อนเนาะ โอ้ยหอนหอนหอนอือหือ นะคะเนี่ย อืม ว้าว ไป หน่อไม้ไผ่บ้านค่ะพี่น้องเมืองเดียวนี่นะ อืมงามอีหลีเนาะ งามมากๆโอ้ยเหอะเหอะพี่น้องเอ้ย เหอะโทมอันนี้อ่ะปิดไว้เสียเนาะอันนี้เนาะ เอาโด่งนะ อันนี้มันค่อยคิดค่อยตะป่างคือบอกว่าน่าสิเมียนเลยเนาะคนเนาะ อ่อนพอดีเนาะ อ้าย อ้าย โนกะงัดแห้งก็ไม่ได้จ้ะพี่น้อง มาแล้วค่ะหน่อที่สามค่ะสวยๆ โอ้ยหน่อไม้ไผ่บ้าน งามมากเลยค่ะ อ่ะ กินแล้วค่ะกินแล้วค่ะ หาแล้วก็ต้องห่มไหมค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิอ้ออีเพิ่นซุ้มเพิ่นก็อ้ออี หน่อไม้ก็งามเพิ่นอ้อมาเพิ่นก็สิเป็นหน่อขาวจ้ะนี่ค่ะแล้วก็ต้องปิดไว้อย่างนี้ละค่ะ อ่ะไปดูข้างพุ้นเนาะแบบนี้เนาะ ได้แล้วค่ะ ซองแม้ได้สามหน่อค่ะพี่น้องแต่ว่าหน่อสั้นเราก็ไม่ได้เอาเนาะ เอาหน่อที่มันขนาดนี้ละค่ะเดี๋ยวข้าไปเบื้องข้างข้างนั้นค่ะพี่น้องนี่ ไปเลย พี่น้องเห็นเพลยอยู่บ่อาซอยพระแพหานี่ ยุ่งก็หลายหลายจ้ะพี่น้องนี่นะ มันโผล่แล้วค่ะ อันนี้นะฮ้องมาเปลี่ยนตายค่ะพี่น้องนี่นะคุณแม่ งามมากเลย มันโผล่นี่เนาะลุงเนาะ โผล่มันออกมา ป้าไม่ได้หาได้จ้ะเห็นไหมคุดกับทีหลังกันนี่อยู่ โอ้ยนี่กะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู อ่าถือใจมันนะจ๊ะโอ้ยเดี๋ยวนี้กะนี่ก็เปลี่ยนตายแล้วค่ะลูกนี่นะ ตายแล้วจ้า นี่ โอ้ยขาดไปได้อยู่พี่น้องนี่ นี่ โอ้พี่น้อง โอ้ยหลายหน่อยเลยค่ะพี่น้องมึงเนี่ย นี่หนอที่พาอยู่สิเลยเนาะลุง เดี๋ยวช่วยพี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะนี่นะเพิ่นนี่ โอ้ ขาไปใช่อยู่ค่ะพี่น้องนี่ ดินทรายค่ะพี่น้องก็เลยออกภาคเหนือนี่ ไปเอาพ้ามาก่อน อ่า ต้องได้ทางกิ่งไม้ออกก่อนค่ะพี่น้องกิ่งไม้ไผ่ โอ้มือก็มีแม่นเด็ดพี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันห้องหลังป้าจ้ะพี่น้องซับเนี่ย มา หนูไม่มีเด้ หนูไม่อยู่ได้ค่ะพี่น้องนี่นะ ด้ามมันเบาก็เลยซับเนี่ยค่ะพี่น้องนี่ มาแล้วค่ะหน่อที่สีมาแล้วค่ะ โอ้ยตรงนี้สวยๆค่ะ เก่ง เก่งเป๊ะเนาะ คือผู้ไทยว่าเก่งจักฟาดจากเก่งเป๊ะน่ะ มาแล้วค่ะ อันนี้หน่อที่ หน่อที่ห้าเนาะเอาบ่ เอารถเนาะ
เอาโลดเอาโลด
มาแล้วค่ะ หน่อที่ห้าสวยๆมาแล้วค่ะ โอ้ยแม่พี่นี่เพิ่นออนไลน์พี่ลึกค่ะพี่น้องนี่อ้อมข้างอ้อมเอวอยู่ มาแล้วค่ะ แม่งโจ๊ะนิดหน่อย ผู้ไทยเพิ่นว่าอ้อมข้างอ้อมเอวจ้ะนี่นะมีนี่อ้ออ้อเต็ม อันนี้กับเจ้าน้อยเพิ่นก็ออกอีกจ้ะนี่นะ เราปิดไว้ก่อนเนาะอันนี้เดี๋ยวได้บ่ อันนี้ไม่ทันได้ออกเนาะแต่คิดว่าได้แต่คิดว่ามีอยู่ อันนั้นน่ะโอ้นี่ค่ะนั่นน่ะ อันนี้เอาไหมไม่เอาหรอกเนาะ
ไม่เอายาก
โอ้ยก็สิซับยะอยู่นี่ นี่ค่ะพี่น้องเห็นอยู่บ่คะนั่นน่ะ โอ้ยสีแดงตรงอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแดงนะ แต่ป้าเบิ่งก่อนว่าสิเอาหรือบ่ เพราะว่าทั้งข้างทั้งขวาป้านี่ก็เห็นอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ย ยุงก็หลายค่ะพี่น้องเอ้ยฮ้อนป้าน่ะซ้ำอาบน้ำจ้ะตัวนี้นะ เนี่ยอีกหนอนึงค่ะพี่น้องนี่นะดูสิดูสิ เนี่ยหนังจนจกผู้ไทยนะมันหนังจนจกอยู่จ้ะนี่นะ ถ้าไม่ลาวเพิ่นก็ว่านั่งโคโมอยู่เลยเนาะ อ้าวเดี๋ยวป้าขออนุญาตซับเลยค่ะพี่น้องเด้อยุงก็หลายหลาย อันนี้สินี่สอง ตัวนี้ยังเด็กอยู่ไม่เอาค่ะ เดี๋ยวเด้อ มาเอาโฮเดลคือไอ้สาวนั่นแหละแล้วเนาะ โอ้ โนป้ากระซับไม่อยากคักไปเลยค่ะพี่น้องมันงุ้ม โอ้ตาย อือหือ อือ อาศัยแรงงะค่ะ นอเป็นลักษณะงุ้มค่ะพี่น้องมึงเนี่ยอันนี้ผัดสีก็เกาะเฮาก็เลย ซับยากๆอยู่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนดำหนอใหม่ค่ะ ต้องเปลี่ยนด้ามเสียมใหม่ค่ะโอ้ ป้ากับว่าแต่ด้ามหนอนี่พี่น้องเนาะ เพิ่นกับว่าเสียมแต่บ้านป้านะว่าหนอค่ะนี่นะ เสียมนะผู้ไทยเป็นของหนอค่ะพี่น้องเนี่ยนะมาแล้วค่ะ สามหน่อเนาะ อืม อันนี้พ่อเนาะปิดขาดเนาะ
หน่ออ่อน
เสียมดำสั้นค่ะพี่น้องเอ้ยมันเลย ซับอย่างเงี้ยจ้ะ ยั่ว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  เสียมป้ากระสุดสุดอันพอดีจ้ะพี่น้องนี่ จะกินลูกเพิ่นก็ต้องลำบากเลยจังหน่อยค่ะพี่น้อง เลยอย่างว่าสนั่นบ่ บ้านป้าน่ะฮ้องว่าลูกไหมจ้ะพี่น้อง <laughs> ก็ต้องลำบากแน่จ้ะพี่น้อง ลำบากแล้วมันจังกินแซ่บนะพี่น้องเนาะนี่นะเบิ่งนี้ เอาอันเดียวก็พอจ้ะนี่นะเดี๋ยวป้าสิพาไปเบิ่งกินซุ่งเด้อพี่น้องเด้อ ที่ตามจริงซ้ำนี้ก็พอแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่าป้าว่าในเอ็ดมือเอ็ดเหมาะจ้ะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งป้าเอ็ดเหมาะหรือไหมเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าลุงเพิ่นจะต้มน้ำจ้า รับนี่อย่างงามไปเลยเพราะว่า นี่
เนี่ยครับพี่น้อง
อืม เขาก็ได้เจ็ดหน่อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกินซุ่งอีเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพาเพิ่นไปเบิ่งจ้า อ้าเบิ่งแดงมีได้มาพี่น้องเอ้ยเบิ่งได้เห็ดปลาน่ะ เห็ดบด เห็ดกระด้างดอกท้อกระด้ง ยางลงทงเหยียบแต่หลังเตา โอ้ยมีเมียนเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำเพลงเขา อ๋อกำลังยังอ่อนอยู่เด้อค่ะพี่น้องนี่นะ กำลังอ่อนเนาะ เดี๋ยวมาจังเอาค่ะลุง มาค่อยเอาเนาะ โอ้ยเอาไปแกงเส้นไหมมันก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้องไว้แกงเส้นแกงเป๊ะ หรือว่าแกงจักฟ้าผู้ไทยค่ะพี่น้องนี่นะ ลูกสาวประเภทนะมากมากจากเพิ่นว่าแม่จะกินแกงจัก ฟ้าเพิ่นนะ ลุงยังมีทันได้มาตัก ข้ากินค่ะพี่น้องมันหลายสิ่ง ปลาปูไปรอหินคือที่กายกินแล้วจ้ะพี่น้อง ออกจากหน่อแล้วเนาะกินส่ง กินซุงมาดูกินซุงค่ะ ค่ะพี่น้องไปเบิ่งกินซุงค่ะดู โอ้ย กินซุงค่ะข้างล่างออกค่ะพี่น้องมึงเนี่ย นี่ค่ะแต่ยังไม่เอาหรอกค่ะกินซุงต้องรอให้เพิ่นยาวกว่านี้ก่อนค่ะพี่น้องเพราะว่าหน่อเพิ่นสิใหญ่พี่ลึก ต้องให้เพิ่นเป็นลักษณะหนังก่อนจ้ะจังเอาแต่ถ้ามีได้หน่อไม้กินซ้ำนี่ก็กินได้อยู่ค่ะพี่น้อง นั่นมึงเนี่ย ลุงเอาไปต้มไหมลุง ดูซิดูซิ
บ่รู้แล้ว
มึงเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้เพิ่นเบิ่งข้างนะเบิ่งเนี่ยพี่น้อง สามหน่อจ้ะอยู่เดี๋ยวนี้นะ นี่แต่อันซ่อนบนหน่อไม้ประเภทตรงนี้สี่หน่อค่ะพี่น้อง สี่หน่อค่ะ แม่หาก็สู้ก็โอ๊ยเหม็นหาวเนาะ แม่ สีแดง งามได้พี่น้องมึงเลยสีเพิ่นน่ะ แม่นะ อือหืองามแน่ เอาเจ้าดังเราติ ค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะค่ะเขาไปพูดมันเป็นกระเบื้อง ยามนะเขากับสีไทย มันซุ่มแดงๆนะที่เขาเบิ่งข่าวเขาก็อย่างนั้นแล้วเฮ้ยเดี๋ยวได้ค่ะ มันก็ <coughs> ใช่แล้วบอกนะ
ถ่ายตลอด
อ๋อโอ้เป็นไงนะมึงแน่มึงแน่นี่ สามสี่นอพี่น้องเอ้ยมันจิ้มจีมอยู่ แบบอือหือจะเอาไปต้มแล้วอย่างนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนค่ะนี่นี่ตรงนี้ก็มีอีกแล้วค่ะดูสิ นี่มีอีกแล้วค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะเลือกเอาหน่อที่ยาวที่สุดค่ะอันนี้เราปิดไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวไปดูก่อนเนาะ ไปเดี๋ยวไปดูข้างนั้นก่อนค่ะ อ๋อจ้ะพี่น้อง แต่หน่อยังไม่ยาวค่ะ สามสี่หน่อสี่หน่อจะได้แน่เพื่อนเนี่ย ยังยังเป็นตาเต้าอยู่จ้ะนี่นะ แต่ป้ายังไม่เอาหรอกค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย เนี่ยต้องหาลูกนี่ก็มีค่ะพี่น้องเนี่ย ไม่เอาแบบนี้จะเอาที่มันยาวค่ะเดี๋ยวติดไว้ก่อน เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาเอาเพราะว่านี้ก็ได้เยอะแล้ว ไม่เอาหรอกเนาะ ยังไม่ยาวเดี๋ยวให้ยาวก่อน มันสั้นอยู่นะลุงเนาะ อืม อันนี้ก็เป็นหวีอยู่ลุง แต่ว่ายังไม่ยาวเท่าไหร่ค่ะ เปลี่ยนแผนใหม่นะคะ อืมฟันแล้วก็ได้การอยู่กับพี่น้อง มีคลิปต่างประเทศเพื่อนเพื่อนเอามีดซับเนาะมีดเพื่อนตะคมเนี่ยมันคือมีดเฮาเนี่ย เป็นพี่น้องนี่นะมัน ขาวมากเลยค่ะหน่อใหญ่ๆยามเพิ่นเป็นหน่อเพิ่นสิใหญ่จ้ะพี่น้องนี่นะ ใช้เสียมหรือสับเอาเนาะทีนี้ เออเสียมซับเอากันดู หน่อไม้นี้เพิ่นสิอ่อนเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ อ่อนมากเลยค่ะ พี่น้องเพิ่นมาหาปลาจ้ะข้างข้างห้วยน่ะสิเสียงรบกวนอยู่ด้วยจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะสวยๆค่ะ กิมซุงสองหน่อวันนี้เอาสองหน่อพอค่ะเพราะว่าจิตตะกยังเขาได้จักหน่อแล้วค่ะพี่น้องเจ็ดบ่ลุงบ่
เจ็ด เจ็ดหน่อ
เจ็ดแปดเก้าได้เก้าหน่อพ่อเนาะลุงเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
อ่าพอค่ะ
นะ
นี่แหละค่ะพี่น้องหามาก็ได้ทั้งหมดเก้าหน่อค่ะพี่น้อง เอาเป็นบางส่วนเนาะเอาที่หน่อมันใหญ่ๆค่ะพี่น้องหน่อสั้นหลายก็ยังไม่ทันได้เอาค่ะ เดี๋ยวป้าเพว่าสิไปเอ็ดมกหน่อไม้ค่ะหรือว่าเอ็ดหมกหน่อไม้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวตามไปเบิ่งน้ำป้าเพเนาะค่ะเนาะ ตัวยานางก็ได้เรียบร้อยเขาหูดมาเรียบร้อยอยู่ที่สวนยางป้านี่ละค่ะ เอาซ้ำนี้ก่อนแล้วพี่น้องเนาะยุงก็หลายหลายจ้ะ อืม ป้าแพรมาลงมาถึงห้วยแล้วนะคะ มาฮอดกลางห้วยแล้วค่ะพี่น้องเนี่ยนะ พี่น้องเนี่ยนะ ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำเมนูอะไรกินก็อร่อยค่ะนี่นะ ขาวๆอวบๆอ่อนๆค่ะ โอ้ต้ม ตำแจ่วกะปิก็เป็นตาแซ่บนะพี่น้องเนาะแต่ว่าป้าว่าสิสับค่ะนี่นะ ป้าว่าจะสับทำหมกหน่อไม้แบบผู้ไทยถ้าคอยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ้าถ้าเพิ่มมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อประเพนำเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะอวบๆขาวๆเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อเดี๋ยวใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ